จ๋ามาร่วมเปิดตัวภาพยนตร์วันนี้ครับ
ครับผม
The Flash ยังไงบ้างเอ่ยลูกอ่ะ
ก็ตื่นเต้นมาก ๆ ครับ เพราะว่าเดี๋ยว The Flash เนี่ยจะเข้าอาทิตย์หน้าแล้ว
จ้ะ
ได้มาดู trailer กับ teaser พร้อมกับทุกคนก็คือรู้สึกแบบมันยิ่ง hype เลย แล้วก็ได้ฟังพี่เฮนรี่พูดด้วยว่าในใน teaser เป็นยังไง
ค่ะ
แล้วในหนังเนี่ยมันจะมีความตื่นเต้นอะไรมากกว่าใน teaser อีกก็ยิ่งอยากดูเลยครับ
จ้ะ ปกติมิวเป็นคนชอบดูหนังแนวประมาณนี้อะไรอยู่แล้วไหมครับ
ใช่ผมชอบดูหนังซูเปอร์ฮีโร่มาก ๆ อยู่แล้วครับผม
เออ เอออย่างเรื่องเออถูกใจเลย
ถูกใจเราเลยไหม เรื่องเนี้ย
ใช่จริงๆคือถูกใจที่ได้มางานเรื่องนี้ด้วย
เออ
<laughs> แบบตรงตรงสายมาก ๆ เลยเลยชอบมาก ๆ ครับ
อย่างตัวซูเปอร์ฮีโร่ในเรื่องมันจะเป็นยังไงพลังความแข็งแรงแข็งแกร่ง
ครับก็ก็อย่างอย่างอย่าง The Flash เนี่ยถ้าทุกคนทราบกันก็จะเป็นตัวละครที่วิ่งเร็ว
The Flash
แต่ว่าในใน
อ่า
Justice League อ่ะเขาดันได้พลังใหม่มาคือสามารถย้อนเวลาได้
อ๋อ
ทีเนี้ยพอมาพอมาในเรื่องนี้ปุ๊บ ถ้าใครตาม The Flash มาเนี่ยจะรู้ว่าทุกๆหนังหรือว่าทุกซีรีส์การ์ตูนอะไรพวกเนี้ยเขาจะมีปมเรื่องแม่
จ้ะ
เขาเลยอยากจะย้อนเวลากลับไปช่วยแม่อะไรเงี้ยครับผมก็เลยเกิดเรื่องในภาคนี้ขึ้นมาครับ
เออ เอออย่างตะกี้มิวลองไปพลังวิ่งด้วยของเราก็ใช่ย่อยนะอ๋อแข็งแกร่งเหมือน The Flash ไหมลูก
เหงื่อแตกไม่หยุดเลย
<laughs> เออกับกับความแข็งแกร่งของตัวละครของเราอะไรอย่างเงี้ยมิวเราเรามองไงบ้างเอ่ยเขามีแบบพลังอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
<laughs> ใช่ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้นี้เลยก็คือตรงข้างๆเนี่ยจะมีเป็นเป็น
อ่า จ้ะ
display ที่ทุกคนสามารถมาวิ่ง แล้วก็เก็บบรรยากาศตรงนี้ได้เหมือนกันเหมือนเราสมมติแบบเหมือนเราวิ่งหนีจากตึกอะไรเงี้ยครับผมก็มาเล่นกันได้ตรงนี้
อืม
แล้วสำหรับเรื่องนี้มีรอบพิเศษสำหรับพี่มิวกับแฟนๆด้วย
ก็พิเศษด้วย
ใช่ก็มีวันที่ สิบสี่ ครับตอนรอบทุ่มหนึ่งก็จะเป็นแฟนๆของผมเนี่ยสามารถมาดู The Flash ได้ก่อนเลยเพราะว่า The Flash เนี่ยเข้า สิบห้า
เออ
ก็จะสามารถเข้ามาดูวันที่ สิบสี่ ได้
มีเกณฑ์กำหนดอะไรไหมสำหรับคนที่เข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยชาว Big Cat ของเรา
อันนี้เหมือนทางทีมงานจะแจกบัตรไปแล้วนะครับผมก็คือคนที่มีสิทธิ์มาดูเนี่ยเหมือนได้รับบัตรไปหมดแล้วครับ
ก็ถือว่าเป็นการรวมตัวใหญ่ๆอีกครั้งหนึ่งเนาะหลังจากที่ห่างหายกันไปนาน
ใช่ใช่ก็เดินทางบ่อยช่วงนี้
เออ
ก็ดีใจที่แบบได้กลับมารับอีเวนต์แล้วกัน แล้วก็ได้มาเจอทุกคนตอนนี้ครับผม
อ่ะ เราห่างอีเวนต์ไปค่อนข้างนานอยู่นะ
ไปนานเนาะมิวเนาะ
โอ้ใช่ก็สักพักเหมือนกันนะครับเหมือนคือเนื่องด้วยเดือนพฤษภาบินบ่อยมากเลยอะ
ประมาณ เออ
แล้วก็เพิ่งบินกลับมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องบินต่ออีกแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าเออก็มีมีมีสล็อตเวลาที่รับอีเวนต์ได้เพราะว่าเดี๋ยวซีรีส์เรื่องใหม่ก็กำลังจะเปิดแล้วครับ
ครับแต่แฟนคลับก็ยังแบบเหนียวแน่นเหมือนเดิมชาวบิ๊กแนของเราเออ
ใช่น่ารักมากๆเลยแฟนๆก็ยังมาหากันเยอะอยู่เลยวันนี้ครับ
เออ
อย่างคราวที่แล้วบินไปก็เห็นว่าไปอยู่ในสนามเทนนิสด้วย
ใช่เป็น
มันยังไงมันยังไง
เออตีเทนนิสเหรอ
คือเป็นครั้งแรกเลยเพราะว่าผมก็ไม่ต้องบอกว่าคือไม่ใช่แฟนเทนนิสครับแล้วก็ได้มีโอกาสไป
เออ
ที่ปารีสครั้งแรกคือโรแลนด์การอสหรือว่าเป็น French Open นะครับผมแล้วก็ เหมือนนัดแรกที่ได้ไปดูอ่ะดันได้ไปดูรอบของโนวัคอ่ะแล้วคือแบบเป็น top โลกอ่ะ รู้สึกว่าแบบโอ้โหก็ตื่นเต้นมากๆแล้วคือบรรยากาศตอนนั้นคือ ทุกครั้งที่มีการเสิร์ฟไปแล้วทุกคน มันจะเงียบกริบมากเลยอ่ะคือเขาบอกว่าถ้ามีใครไอขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาจะเริ่มเสิร์ฟใหม่เลยเออเริ่มใหม่เลยทุกคนอะไรเงียบกริบมาก
อืม
อืม
ถือเป็นมิติใหม่สำหรับเราเลยนะสำหรับการดูกีฬา
ๆเออจริงจริงอย่างโอบไงโอบอะเป็นนักเทนนิส
เออ
อ่า
ก็คือเหมือนโอบจะเป็นแบบเหมือนเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นไกด์ให้ผมอะเนี่ยพี่นะมันต้องเสิร์ฟอย่างนี้อย่างนี้เขานับคะแนนกันอย่างนี้นะพี่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยสบายมีโอบไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
ที่จริงเราชื่นชอบเทนนิสอยู่แล้วด้วยมิวหรือว่าเรา
คือคือผมไม่ก็คือไม่ได้ดูกีฬาเทนนิสครับผมแต่ว่าโอบเนี่ยจะเป็นคนบอกตลอดว่าอ่ะยังไงบ้างความสนุกมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ได้ไป เออ อืม
ก็เลยแบบอ่ะก็ดีที่มีโอบไปด้วย
อยากมีลองเล่นหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ตอนนั้นยังไม่ได้ลองเล่นครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบไปไปงานส่วนใหญ่ครับ
แล้วงานช่วงนี้ซีลงซีรีส์ที่กำลังถ่ายหรืออะไร
ใช่ก็
ตอนนี้มีอะไรอยู่บ้าง
ก็เดี๋ยวจะเปิดซีรีส์เรื่องใหม่วันที่สิบหกเนี้ยจะถ่ายคิวแรกแล้วครับก็เป็นซีรีส์แนวแอคชั่น thriller ครับคิดว่าน่าจะได้ดูช่วงปลายปีนี้ก็เป็นเป็นแนวใหม่ที่ต้องบอกว่ายังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยก็ทำให้ต้องเวิร์กช็อปเยอะมากครับทั้งทางด้านตัวละครด้วยเพราะความ
อ่า
thriller มันก็จะมีความยากมีความดราม่าอะไรของตัวละครเยอะมากๆแล้วก็เป็นแอคชั่นด้วยพอเป็นแอคชั่นเนี่ยก็เลยต้องเรียนแบบเรียนต่อสู้
อ่า
เรียนเทคนิคการถ่ายทำแอคชั่นเพราะว่าเหมือนอ่ะเราเราอาจจะเคยฝึกวิชาอ่ะต่อยมวย
อ่า
คาราเต้อะไรพวกนี้มาแต่ถึงเวลาจริงการถ่ายจริงอ่ะเราต้องไม่โดนตัวเขาไง
อ่า
เออแต่เวลาเราซ้อมมันโดนตัวเขาตลอดเลย <laughs> ปั้มตลอดเลยก็เลยต้องต้องฝึกแอคชั่นใหม่ครับ
เออชื่อ
ทำไงให้ดูแรงแต่ไม่โดนตัวเขา
ประกาศชื่อเรื่องไปอย่าง
ชื่อเรื่องมีชื่อยัง
ชื่อเรื่องก็เดี๋ยวรอทีมงานประกาศครับผมก็
เออ
อาจจะยังพูดตอนนี้ไม่ได้
แต่
ก็ก็เล่นกับเล่นกับนักแสดงหน้าใหม่หลายๆท่านแล้วกันก็มีมีทั้งหน้าเก่าด้วยหน้าใหม่ด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยแบบวัยเด็กๆซะส่วนใหญ่
อ่า
ก็รู้สึกก็เปิดมิติเหมือนกันเพราะว่าอย่างตอนรักร้ายเนี่ยรักร้ายก็จะเล่นกับวัยเดียวกัน
อ่า
อ่า
แต่รอบนี้ก็จะเล่นกับวัยเด็กกว่าเด็กสุดเหมือนจะสิบห้าเลยครับ
อืม
แล้วบทป่าดันเลยไหมคะเรื่องนี้
อะไรนะครับ
บทป่าดันเลยไหมเราจะเป็นป่าดันให้น้องไหม
เป็นป่าเป็นป่าดันเลยไหมล่ะ
เป็นป่าดันน้องเลยเหรอให้น้องดันเราก่อนนะตอน
เออ <laughs> เอออย่างบทบู๊อะไรมันต้องฝึกอะไรหนักขนาดไหนมิวตอนนี้
โหฝึกฝึกหนักมากๆครับเพราะว่าเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกไปคือยังไม่ค่อยได้เล่นแอคชั่นเท่าไหร่
เออ
เวลาไปไปละครเนี้ยก็จะมีแบบสักฉากสองฉากในหนึ่งเรื่องเพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นดราม่าโรแมนติกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้ก็คือมีต่อสู้เยอะต้องเรียนพวกใช้อาวุธด้วย
อืม
ใช้อาวุธด้วย
โชว์หุ่นเลยไหมโชว์หุ่นเลยไหมมิว
ก็ต้องรอดูว่ามีหรือเปล่า
จะได้เห็นจะได้เห็น
จะได้เห็นหุ่นมิวไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ช่วงนี้ก็ฟิตเนสเยอะเหมือนกัน
เออ
เออเห็นดูเห็นดู
เตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อมครับเตรียมความพร้อม
เออ โอ้อ่ะหลังจากนี้จะมีบิน fan meet หรืออะไรไปต่างประเทศหรืออะไรอีกไหมมิว
ก็เดี๋ยวคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงกลางเดือนก็อาจจะมีไปต่างประเทศอีกรอบครับไปทำงานเหมือนกันแล้วก็แฟนมีตน่าจะกลับมารับช่วงสิงหาครับ
หาเลย
เพราะว่าก็อยากจะรีบๆถ่ายซีรีส์เรื่องนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
เออ จะมีไปประเทศไหนครับที่วางแผนคร่าวๆไว้
ก็อาจจะต้องรอ Official ประกาศครับเหมือนสิงหาตอนเนี้ยมีไปสองประเทศครับ
ประเทศไหนบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอประกาศรอประกาศก่อนรอประกาศรอให้ทาง Official เขาประกาศเองแล้วกัน
รอประกาศใช่ไหมอ๋อนึกว่าประกาศใกล้
อ่าโอเคอัปเดตเรื่องเพลงมางดีกว่าปีนี้จะมีปล่อยซิงเกิลอีกไหม
ใช่คือช่วงช่วงปีนี้จะค่อนข้างเน้นไปที่เรื่องงานแฟชั่นแล้วก็เรื่องงานแสดงครับเพราะว่ารับไว้หลายเรื่องมากๆงานงานเพลงส่วนใหญ่จะออกมาเป็นในในรูปแบบเพลงประกอบละครหรือว่าซีรีส์มากกว่าในช่วงนี้ครับเพราะว่ายังไม่ได้มีเวลาไปไปโฟกัสเรื่องงานเพลงขนาดนั้นครับผมก็เลยรู้สึกว่าอ่าเราเราขอแบบมีเวลาเต็มที่ก่อนแล้วค่อยกลับมาลุยงานเพลงจริงจังปล่อยอัลบั้มใหม่อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ๆการแสดงไปก่อนในช่วงนี้
ใช่เพราะว่าใช้เวลาเยอะมากๆเลยนะเรื่องเรื่องงานแสดงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอย่างเรื่องหนึ่งเนี่ย ถ้าอย่างละครก็ถ่ายเจ็ดแปดเดือนแล้วอะ
ยัง
พี่ถามพี่พี่อัปเดตเรื่องเรื่องนี้ได้ไหม
อะไรครับ
ดีใช่ไหม
อ๋อมันไม่มีอะไรอัปเดตเลยอะ
คือยัง ชะลอไปก่อนไว้
ใช่ก็คือเรื่อง The Ocean Eyes ตอนนี้ครับก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตจริงๆเพราะว่าอยู่ในขั้นโพสต์แล้วก็มีการตกลงอะไรเรื่องสัญญาต่างๆอยู่ที่ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับผมก็เลยยังไม่แน่ใจว่าจะได้ดูเมื่อไหร่แต่ก็อยากให้แฟนๆก็รอรอรอก่อนแล้วกันครับ
แต่แต่ไม่ได้แบบถึงขั้น
อะไรนะครับ
ระงับหรือหยุดไปเลยใช่ไหมมิวมันยังมีความเคลื่อนไหวในการอะไรอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่า choice ที่ออกมาจะเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นการทำงานของหลายฝ่ายมากๆคือผมไม่สามารถออกมาพูดเองได้ว่า ผลสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะต้องรอรอก่อนว่าจะเป็นยังไง
แต่หลายๆคนยังรอคอยเรื่องนี้อยู่ว่าเป็น
เอออยากรู้กัน
เออผมก็รอเหมือนกันผมก็อยากดูเหมือนกันแต่ว่าด้วยด้วยความที่มัน
เป็นโปรเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของพี่มิวเลยนะ
มีการถ่ายทำที่ยากหลายแบบแล้วก็มีการใช้เทคนิคต่างๆมีทั้ง ซี จี ด้วย Green Screen ต่างๆด้วยทำให้เรื่องงานโพสต์มันยากมากๆอาจจะต้องมี reshoot ซึ่งพอ reshoot แล้วคิวแต่ละคนก็ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยค่อนข้างจัดการลำบากอยู่เหมือนกันก็เป็นไปได้ก็ไม่อยาก reshoot เหมือนกันครับ
เห็นโฟกัสที่งานแสดงตอนนี้ก็คืออยากบทไหนที่เราอยากลองอีกบ้างคะว่ามันอยู่ในกูลองกลับมาอีก
ใช่ อยากลอง ก็คือพูดมาตลอดว่าอยากลองเล่น thriller
อืม
ก็ตอนนี้คือได้เล่นแล้วเรื่องนี้
อ่ะ
ก็เลยอยากเต็มที่กับมันมากๆครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ได้รอติดตามเพราะว่าบทเรื่องนี้ น่าจะยากที่สุดแล้วตั้งแต่ที่เคยรับมา ทั้งยากด้วยแล้วก็น่าจะเหนื่อยมากๆด้วยก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
อ้าวอยากให้มิวฝากหน่อยครับเชิญชวนมาชมภาพยนตร์ปิดท้ายหน่อยครับ The Flash
ครับผมก็ขอฝากหนัง The Flash นะครับเข้าวันที่ สิบห้า ที่ไทยนี้ก็ฝากติดตามด้วยสำหรับแฟน ดี ซี แล้วก็ถ้าใครเคยดู Justice League มาก่อนก็จะ ผมก็ได้ลองไปได้แน่ๆ แต่ว่าถ้าใครไม่เคยดูก็เป็นหนังภาคแยกอีกภาคหนึ่งที่บอกเลยว่าสามารถมาดูเป็นเรื่องแรกเลยก็ได้ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสนุกแน่นอนครับ
โอเค
ขอบคุณมิวคร
ขอบคุณค่
ขอบัคุณ
บขอบคุณ
ะ
มากๆเลยครับ
ครับขอบคุณครับ